สวัสดีครับ วันนี้โทนี่น้อยมือพิณก็จะมาเป่าแคนลายลำมวยโบราณขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ